ครับ ที่ต้นนี้มันจริงๆแล้วมันกี่ปีนะประมาณ
เกือบร้อยปีอ่ะเป็นร้อยปีนะครับ
เป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีต้องไปดูต้องไปดู
อืมเป็นไปได้ไหมว่าเป็นต้นแรกของจังหวัดปราจีนบุรีนะ
น่าจะเป็นต้นแรกครับต้นแรก
ผมไม่กินเลย
ของปราจีนนะครับ
เพราะสมัยก่อนที่การปลูกเรียนมันปลูกตอนลงโขดนะ
อ่าครับปลาปลูกที่นี่มันเป็นมันเป็นคล้ายเหมือนกับอ่า
อืม
อ่าใช้คนโบราณก็ใช้เม็ดปลูก
ครับ
อ่าก็ใช้เม็ดปลูกครับ
ในเรื่องสายพันธุ์นี่ก็เลยคลุมเครือกันอยู่
คลุมเครืออยู่ครับตอนนี้ผมก็จะมาจด อ่า
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์อยู่ครับเป็นเป็นของทองบ้านพระเลยตั้งชื่อชื่อทองบ้านพระอยู่ในเขตบ้านพระครับ
อืม
จะได้เป็นชื่อเสียงของคนปราจีนบุรีครับ
อืม
ของบ้านพระเป็นของอ่าทุเรียนโบราณนะครับ
ครับ
เป็นชื่อที่มีอายุเก่าแก่นะครับตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายอยู่กันนี้
อืม
ครับ
ใครปลูกว่าย่าหรือพ่อหรืออะไรฮะ
เอ่อเป็นคุณตาครับคุณตาของแฟนเขาเขาก็ปลูกไว้
โอ้สมัยตาปลูกเลย
ครับสมัยปลูกครับรุ่นก่อนนู้นเลยนานแล้วครับ
อืม อืม ปลูกนั้นต้นนี้กี่ต้นนะปลูกไว้
ต้นเดียวครับต้นเดียว
อืม
จะเป็นต้นเดียวในปราจีนบุรีนะครับต้นเดียว
เอาเป้า
เห็นไหมจะแห้งอย่างเงี้ย
แกะอยู่
ไหนมาชิมของสวนเราเองเราไม่อะไรมากมาย เห็นไหม
อร่อย
ถ้าเป็นถ้าเป็นตลาดตรงนี้
คือรสชาติเขาได้ แต่ว่า เอ่อเม็ดใหญ่ ไม่ถ้าเป็นอะไรนะหมอนทองใช่ไหม
เออเหมือนทองคือมัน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 คือมันคลุมเครืออยู่แต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นตะลูกตะลูกตูเติบมันเหมือนหมอนนะดูทรงมันเนี่ย
ใช่ไหม
เนี่ยเหมือนหมอน
เหมือนหมอน นึก
ไม่ไอ้ต้นเนี้ยมันจะมันมันจะอยู่ติดกับหมอน
แต่ว่า มันอยู่มันอยู่ติดกับหมอน
อ๋อ ก็เป็นได้กันได้นั่นกัน
เออใช่
หมอนเรามาปลูกที่หลังไง
ได้อยู่ เดี๋ยวลืมถอดแว่นเลย
อืมอร่อยมากอร่อยมากอร่อยจริงๆหวานมันหวานมัน
จะขยายพันธุ์ก็ขอเม็ดก็บอกทำพันธุ์ขายก็ผมไม่ทำ ไม่ทำขยายพันธุ์ไปไม่ไม่ไม่ขยาย
ทำเม็ดมันถ้าดีมันก็ดี
ถ้าเป็นไอ้นี่นะไม่หล่นละอาจารย์ครับ
ผู้ใหญ่ก็ป้อนจังผมก็จะนิ่งแล้วเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
ได้แหม
ไม่รู้
เดี๋ยวลูกก่อนก็ได้พ่อยังไม่ตอบเลย นายเขาสั่งมา นายจะเอาว่าอย่างเงี้ยเขา
แต่ถ้ามาที่ก็จะเห็นอยู่ จะมองเห็นเงาขึ้นมาเนี่ยจะเห็นอยู่ถ้ามองเนี่ยจะเห็นเงา ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า อยู่น้อยตัด ตัดออกไปแปดเข่งเก้าเข่ง เข่งใหญ่ ตัดไปแปดเก้าเข่ง
โอเค
ใช้ได้แล้วครับ อย่างนี้ตรงวันนี้ก็ได้หยิบไม่ต้องมาไปนี่เลยเนี่ยเดินตรงไปเนี่ยเจอถนนเจอบ้านนี่เนี่ย เดินไปแล้วไปหยิบพวงมณีไปด้วยนะมันหล่นตรงนั้นนะเดินไปตรงนั้นน่ะ เออพวงมณีอยู่สามสี่ลูกอ่ะมันหล่นอยู่ เออแต่หยิบไปแล้วไปชิมมาตรงนั้นน่ะ
น่าจะมาเกิดสายพันธุ์ไหน
มันน่าจะเป็นเม็ดผมว่าน่าจะเป็นเม็ดเม็ดหมอไม่ใช่หมอนมันจะเป็นเม็ดประเภทพวกกำปั่นหรืออะไรประเภทนี้นะครับแล้วมันออกมามันก็เลยกลายมาเป็นมันเป็นพันธุ์ดี
ครับ
นะครับต้นนี้เลยพันธุ์ดี ตั้งแต่สมัย ตายายเขาปลูกเอาไว้นะครับรุ่นนานๆแล้วครับนี้ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นร้อยปีนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้ก็สามสิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ
ต้นนี้ก็เห็นอย่างเงี้ยครับเพิ่งจะออกปีกกล้าขึ้นมาเนี่ยครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าเป็นทุเรียนต้นแรกของจังหวัดปราจีนบุรี
น่าจะเป็นน่าน่าจะมีต้นเดียวนะผมมองดูในจังหวัดปราจีนบุรีไม่มีต้นใหญ่ขนาดนี้ผมว่าจะมีต้นเดียวครับ ครับปีนี้
เรื่องการดูแลรักษานี่ดูแลกันยังไงครับ
ก็ผมปล่อยธรรมชาติคือธรรมชาตินะครับใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับผมใช้ทำปุ๋ยน้ำชีวภาพเองนะครับผลิตเองอะไรเองทำเองนะครับ แต่การมารักษานี่ผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับใช้ปุ๋ยปุ๋ยน้ำชีวภาพทั้งสวนเลยนะครับ
ต้นหนึ่งนี้ให้ผลผลิตแล้วประมาณสักเท่าไหร่ปีนี้
เอ่อต้นนี้อยู่ประมาณสักสองร้อยพอลูกได้นะครับต้นนี้นะครับปีนี้นะครับสำหรับปีนี้นะครับต้นนี้
ครับ
ก็ออกตามท้องตลาดก็ไม่พอนะครับไม่ไม่คือไม่พอจำหน่ายนะครับ
ทุก
นะครับ
ทุเรียนแปลกๆอย่างนี้เราขายกิโลเท่าไหร่
เอ่อตอนนี้ผมก็ตีราคาอยู่ที่สามร้อยนะครับสามร้อยจากสวนนะครับจากต้นจากสวนนะครับ
ตอนหนึ่งกิโลตอนหนึ่งกิโล ครับ
ครับสามร้อยบาทนะครับ
ตอนนี้คนที่อยากจะชิมนี่ยังพอทันไหมฮะ
เอ่อคนที่อยากจะชิมตอนนี้ทันนะครับทันจนถึงอ่าประมาณเกือบเกือบสิ้นเดือนนะครับก็จะมีรุ่นหลังอีกนะครับประมาณของเดือนเมษายนนะครับ ถ้าท่านพลาดไปแล้วก็ยังมีอย่างอื่นนะครับมีหมอนทองมีอะไรหลายๆอย่างนะครับในสวนนะครับ
แล้ว
มาเที่ยวชมได้นะครับ
ทาง อบต.บ้านพระที่จะเข้าสนับสนุนในการ ทำทุเรียนต้นนี้ให้เป็นเป็นจุดขายทุเรียนของจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ครับในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระผม ปัญญาบำรุงวัฒน์นายกอบตบ้านพระ ชื่นชมและก็ยินดีที่เราได้มาพบ ทุเรียนต้นหนึ่งเป็นร้อยปี และต้นเป็นร้อยปีและสิ่งที่ภาคภูมิใจคือ เป็นทุเรียนที่เนื้อดีนะครับเมื่อกี้ ผมได้ทานไปแล้ว ก่อนที่เราก็คิดว่าจะชื่ออะไรดี ทีนี้สีมันสีเหลือง แล้วตำบลนี้คือตำบลบ้านพระ เราก็เลยคุยกันว่าใช้ชื่อทองบ้านพระ ครับแล้วก็ทางอบตก็จะสนับสนุนเรื่อง ในการไม่ว่าจะเป็นการหาตลาดให้อะไรให้ แล้วก็คุยกันไว้ว่าเราจะจดทะเบียน ขึ้นทะเบียนเลยเป็นของบ้านพระ เพราะถือว่า เป็นทุเรียนที่ต้นใหญ่ที่สุดในตำบลบ้านพระผมคิดว่าทั้งจังหวัดด้วย เพราะว่าไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นทุเรียนที่ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีลูกมีอะไรเยอะขนาดนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวตำบลบ้านพระแล้วก็เป็นโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีที่ จะมีทุเรียนอร่อย ส่วนต้นต้นใหญ่หรืออะไรนั้นไม่สำคัญ แต่นี้ใหญ่ต้นใหญ่ด้วยแล้วเป็นทุเรียนที่อร่อยด้วยนะครับ ก็จะหาได้ยาก ถึงบอกว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวตำบลบ้านพระ และก็โชคดีของคนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ท่านมาเที่ยวได้เลยนะครับ มาดูว่าสวนนี้อาจจะมีต้นทุเรียนที่ชื่อว่าทองบ้านพระแล้วยังมีหมอนทองมีอะไรอะไรหลายพันเยอะแยะนะครับ ที่ที่ที่ตำบลบ้านพระแห่งนี้ ซึ่งเป็นบ้านผู้ใหญ่เปียกมาง่ายนะครับ อยู่เข้าเข้ามาตำบลบ้านพระนิดเดียวแล้วก็เลี้ยวเข้ามาก็ถึงสวนถึงถึงสวนแล้ว แล้วก็ เจ้าของสวนที่ผมภาคภูมิใจ เพราะว่าเขาไม่เคยใช้ปุ๋ยนั่นเลยจะใช้ปุ๋ยชีวภาพอย่างเดียวจะเข้ามาจะเห็นว่าไม่ว่าทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมังคุดนะครับ ทุกอย่างใบจะสวยงาม เพราะว่าใช้ปุ๋ยชีวภาพ ฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นท่านมาดูได้เลยว่าทุเรียนโบราณต้นนี้ทำไมถึงอยู่ได้ขนาดนี้ ธรรมดาทุเรียนจะอยู่ไม่ถึงร้อยปีเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะครับ ที่เห็นเห็นเนี่ยยี่สิบสามสิบปีก็จะตาย แต่ต้นนี้สามารถอยู่ได้คิดว่า จะเป็นทุเรียนเพาะเม็ดนะครับ และก็เม็ดเนี่ยถ้าหากมันดีจะดีกับแม่ ถ้าหากไม่ดีก็ เลวไปเลย แต่ต้นนี้คือโชคดีนะครับ ของเจ้าของสวนที่เป็นต้นเม็ดแต่ดีกว่าแม่ออกมาเนื้อเนื้ออร่อย ทานอร่อยเมื่อกี้ผมได้ทานแล้วนะครับบอกได้เลยว่าได้ทานเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สื่อข่าวช่องเก้าที่ที่ผมนะครับเคารพแล้วก็มีอะไรก็จะอยู่ด้วยกันมาตลอด ก็ต้องขอขอบคุณในส่วนนี้ด้วยที่อาจมีโอกาสเผยแพร่ ให้กับทุเรียนที่ตำบลบ้านพระให้คนได้มาเที่ยวมาชมนะครับ ท่านมาเลยนะครับ ลูกหนึ่งไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้เจ้าของสวนบอกว่าโลละเท่าไหร่นะสามร้อยถือว่าถูกที่สุดครับถูกที่สุดนะครับ บางที่ถ้าหากว่าเป็นทุเรียนอย่างนี้เขาคิดขายไม่น้อยกว่าห้าร้อยหรือหนึ่งพันดังนั้นขอเชิญชวนมาเที่ยวตำบลบ้านพระนะครับ มาแวะดูทุเรียนร้อยปีขึ้นไปนะครับขอกราบขอบคุณครับ
อีกนิดหนึ่งครับที่เป็นไปได้ในแนวการโอกาสที่จะเป็นแนวทางการศึกษาของทุเรียนที่ความเป็นมาของทุเรียนของจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
ผมว่าเป็นที่น่าสนใจนะครับ เนี่ยผมยังบอกว่าใครเป็นนักวิชาการหรืออะไรให้มาศึกษาว่าเอ๊ะทุเรียน <coughs> มันผมไปดูเมื่อกี้ใบเนี่ย ผมยังมันนึกว่ามันมาจากอะไรเป็นกำปั่นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นที่น่าศึกษานะครับ เป็นที่น่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับ ผมที่อบตผมมีเกษตรอยู่ ผมจะให้เข้ามาดูว่ามันพันธุ์นี้มันมาจากอะไร เพราะว่าดูใบแล้ว มันจะไม่เหมือนหมอนทอง หมอนทองใบมันจะใหญ่นี่จะเล็กกว่านะครับ ก็เป็นที่ศึกษาได้แล้วก็ที่เอาไปปลูกน่าจะปลูกน่าปลูกมาก เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ยืนต้น แล้วก็เป็นไม้ที่สุกแล้วไม่เละ ที่ดีดีตรงนี้คือสุกแล้วไม่เละแล้วก็เนื้อสวยทานอร่อย
โอเคนะ